ปิดฉากไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ TNN NEXT GEN 2024 นะคะเวทีค้นหาสุดยอดผู้ประกาศข่าวรุ่นใหม่ไฟแรงค่ะส่วนใครจะคว้าแชมป์ไปครองนะคะพาคุณผู้ชมไปติดตามพร้อมกันค่ะ
ผู้ชนะเลิศ TNN NEXT GEN 2024 ได้แก่ 2 1 เสียงใครครับ
ประเทศไทยของเรามีจุดเด่นในเรื่องของรสชาติอาหารนั่นเองเด่นแค่ไหนจนต่างชาติค่ะ
คุณฟิลเกวลีประหลัดกองนั่นเองครับ
ต้องมาให้ตรามิชลินนะคะ
หลังขับเคี่ยวมา 3 เดือนเต็มก็ได้ผู้ชนะโครงการเฟ้นหาผู้ประกาศข่าวรุ่นใหม่ภายใต้โครงการ TNN NEXT GEN 2024 ของสถานีข่าว TNN ช่อง 16 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งรางวัลชนะเลิศเป็นของฟิลเกวลินประหลัดกอง ที่จะก้าวสู่การเป็นผู้ประกาศข่าวมืออาชีพ พร้อมรับเงินรางวัลมูลค่า 100,000 บาท รองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่เซริว เรนุวสุนันท์วงศ์รับเงินรางวัล 50,000 บาท รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 จำนวน 3 รางวัล ได้แก่ขวัญขวัญธรรมพรทิพยโกสัย เคเบิลตินภพพดุงธรรม และปิงปิงละพัฒปาลินเลิศธราภัทรวงศ์รับเงินรางวัลคนละ 10,000 บาท และรางวัลชมเชย 4 รางวัล ได้แก่ปุ๊กกี้สวัสดีโสภาพันธ์ประสบศรีทศกัณฐ์ทวัชชัยสายอ๋อง กักวัชรินทวีโชติและป๊อปปี้พรสวรรค์จารุพันธ์ รับเงินรางวัลคนละ 5,000 บาท ทาง 9 คนรู้สึกดีใจที่สถานีข่าว TNN ช่อง 16 เปิดพื้นที่ให้ได้แสดงศักยภาพในการเป็นผู้ประกาศข่าวรุ่นใหม่ ทำให้ได้รับประสบการณ์ดีๆกลับไป
ไม่คิดเหมือนกันว่าจะเป็นตัวเองที่ได้ที่หนึ่งนะคะ แต่ว่าต้องขอบคุณ TNN มาก ๆ ค่ะ ที่วันนี้ได้เปิดโอกาสให้คนรุ่นใหม่อย่างฟิลเองก็เป็นคนรุ่นใหม่ที่มาหาความฝันของตัวเองนะคะ คิดแค่ว่าตอนที่ออดิชั่นรอบสุดท้ายคือทำยังไงก็ได้ที่ทำให้เต็มที่ที่สุดค่ะ ฝากผู้ชมทางบ้านนะคะ คอยติดตามด้วยว่าอนาคตแล้วเนี่ยเราจะไปสานต่อความฝันให้กับคนที่ได้มาผ่านเข้ารอบนี้ยังไงบ้างนะคะ
ครับก็เชื่อว่าทุกคนในที่นี้นะครับก็เป็นนักสื่อสารที่เราต้องการจะมีประเด็นบางอย่างสื่อสารออกไปให้สังคม ก็พวกเราทุกคนนะครับจะตั้งใจเป็นนักสื่อสารที่ดีสื่อสารสิ่งที่เป็นประโยชน์แล้วก็ถูกต้องทั้งคนที่ทำงานในวงการข่าวต่อไป หรือไม่ว่าจะทำสิ่งไหนๆก็ตามที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสารครับแล้วก็อยากขอบคุณทุกๆคนนะครับทาง TNN ทีมงานทุกท่านเพื่อนๆทุกคน แล้วก็ดีใจที่ได้มาตรงนี้ครับแล้วก็หวังว่าจะมีโครงการดีๆแบบนี้เกิดขึ้นอีกในอนาคตครับ
ค่ะขอบคุณสำหรับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 2 ค่ะ ก็ถือว่าภูมิใจมากๆ เต็มที่มากๆแล้ว แล้วก็เชื่อว่าทุกคนเต็มที่เหมือนกันนะคะ อยู่ที่ว่าวันนี้ใครที่จะมี DNA ของความเป็น TNN ก็ต้องยกให้กับที่ 1 ของเราไปนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนด้วยเหมือนกันสู้กันต่อไปค่ะ
ค่ะก็ขอบคุณ TNN นะคะ ขอบคุณเครือเจริญโภคภัณฑ์ด้วยนะคะ ที่เปิดโอกาสให้คนรุ่นใหม่พวกเราทั้ง 9 คนค่ะ ได้มีโอกาสแสดงความสามารถได้หาประสบการณ์ที่เรียกว่าหาที่ไหนไม่ได้เลยนะคะ
ขอบคุณทาง TNN นะครับที่เปิดโอกาสแล้วก็เปิดโครงการนี้ขึ้นมานะครับให้พวกเราทุกคนเชื่อว่าเนี่ยที่ยืนอยู่ตรงนี้รวมไปถึงเพื่อนๆที่ อาจจะไม่ได้ผ่านเข้ามารอบนี้เนี่ยทุกคนมีความฝันเหมือนกันหมด แล้วก็มีโอกาสได้มาลองได้มาหาประสบการณ์นะฮะก็ขอบคุณพื้นที่ตรงนี้มากๆ
ขอบคุณทาง TNN ค่ะที่ได้จัดโครงการดีๆแบบนี้ขึ้นมารวมถึงทางเครือเจริญโภคภัณฑ์ด้วยนะคะที่ได้ให้โอกาสกับคนรุ่นใหม่ได้ลองมาตามหาความฝันกันที่สำคัญคือนอกเหนือจากรางวัลที่เราได้เนี่ยอย่างน้อยเราก็ได้มิตรภาพเพื่อนๆกลับไปนะคะทั้ง30กว่าคนที่ได้มาเจอกันก็ขอบคุณทุกท่านมากๆค่ะ
ขอขอบคุณ TNN นะคะ และก็เครือเจริญโภคภัณฑ์นะคะ ที่จัดโครงการดีๆแบบนี้ขึ้นมานะคะ ก็เป็นระยะเวลากว่า 3 เดือนนะคะ ตั้งแต่ขั้นตอนแรกอัดคลิปออดิชั่นเข้ามาจนถึงวันนี้เนี่ยรู้สึกว่าเป็นความทรงจำที่ดีมากๆเลย แล้วก็ยินดีที่ได้เจอเพื่อนๆทุกคน
ขอบคุณ TNN ครับที่ได้จัดโครงการดีๆ แบบนี้ให้เกิดขึ้น จริงๆ ก็เป็นประสบการณ์ใหม่ๆ มากครับ ได้ลองทำข่าวจริง ๆ ได้ลองรายงานจริงๆ อะไรอย่างนี้ครับ สนุกมากครับ ขอบคุณครับ
กว่า 3 เดือนเนาะที่เราอยู่กับโปรเจกต์นี้มา TNN NEXT GEN นะครับก็ยาวนานมากๆ ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีครับ โอกาสที่ดีทั้งในเรื่องของการทำตามความฝัน เพราะว่าทั้งพวกเรา 9 คนหรือว่าเพื่อนๆ คนอื่นๆนะครับที่อยู่ในรอบก่อนๆหน้า ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีทั้งในเรื่องความฝัน แล้วก็การแลกเปลี่ยนประสบการณ์ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นประตูแห่งโอกาสที่ดี
กว่าจะได้ผู้ประกาศข่าวรุ่นใหม่ทั้ง 9 คนนี้ ได้ฝ่าฟันภารกิจจากการคัดเลือกรอบแรกกว่า 100 คน มาถึงรอบออดิชั่น หรือรอบคัดเลือก 32 คน และเข้าสู่รอบ final หรือรอบตัดสิน 9 คนสุดท้าย ซึ่งกว่าจะได้ผู้ชนะ ทางสถานีข่าว TNN ช่อง 16 ได้ให้ผู้ผ่านเข้ารอบทั้ง 9 คนเข้าร่วมเวิร์กช็อปอย่างเข้มข้นกับทางกองบก.ผู้ประกาศข่าว และโปรดิวเซอร์นานกว่า 7 ชั่วโมง เพื่อโชว์ศักยภาพความเป็นผู้ประกาศข่าวรุ่นใหม่ไฟแรง สำหรับโครงการ TNN NEXT GEN ได้รับการสนับสนุนจากบริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์จำกัดหรือ CP บริษัท CPO จำกัดมหาชน ผู้บริหารงาน 7-Eleven และ 7 Delivery และบริษัท CP RAM จำกัด เพื่อเปิดเวทีค้นหาสุดยอดผู้ประกาศข่าวรุ่นใหม่ เปิดประตูสู่ผู้ประกาศข่าว TNN ช่อง 16 ต่อไป
ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามรายการ TNN News ข่าวค่ำนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 นะคะ คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกรายการที่น่าสนใจ ไม่ว่าจะเป็นข่าวสารหรือว่าคลิปวิดีโออีกหลากหลายด้วยค่ะ